เรื่องนี้อินฟินเฟอร์นะคะและคุณอยู่กับช่วงสับแสงนั่นเองนะถ้าเข้ามาสับแสงแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีซีรีส์หรือว่ามี หนังนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงนะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆชาว Mellow 97.5 ได้ฟังกันแน่นอนและแน่นอนนะเราทำเสียงกันแบบอึมครึมขนาดนี้เรื่องนี้นะต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์นะฮะที่ มีความหลอนน่าดูเลยนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮะมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่คอภาพยนตร์ไทยนะฮะต้องเฝ้ารอเลยกับหนังเรื่องร่างทรงนะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษว่า The Medium นะฮะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญล่าสุดจากค่าย GDH นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ GDH เขาปล่อย teaser ออกมาแล้วให้ทุกคนได้แบบดูกันเรียบร้อยแต่ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีกำหนดฉายที่ประเทศเกาหลีใต้นะช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะอ้าวทำไมถึงไปฉายที่กรกฎาคมทำไมถึงไปฉายที่เกาหลีใต้ก่อนประเทศไทยล่ะนะฮะต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้นะ GDH เนี่ยเขาได้ร่วมทุนการสร้างกับทาง Showbox นะฮะซึ่งเป็นค่ายผลิตภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะซึ่งเจ้าของผลงานของทางเกาหลีใต้เนี่ยก็คือ The Host นั่นเองนะถ้าเกิดใครได้เคยดูนะร่างทรงเนี่ยเป็นการนะครับกลับมาทำภาพยนตร์สยองขวัญอีกครั้งหนึ่งในรอบ 14 ปีของคุณโต้งเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเขาเคยทำเนี่ยภาพยนตร์ที่ดังมาจากหนัง ภาพยนตร์เรื่องแฝดนะที่ถ่ายเมื่อประมาณ 2,550 มาแล้วนะฮะแล้วต้องบอกว่าการันตีเรื่องของผลงานของคุณโต้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณนะฮะหรือจะเป็นแฝดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่4แพร่งนะฮะ5แพร่งหรือว่าพี่มากพระโขนงที่เป็นเวอร์ชัน original ที่เราทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าคนพูดถึงกันเยอะมากๆจริงๆนะฮะ และเรื่องร่างทรงนะฮะยังได้นะคุณนาฮงจินเนี่ยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญชาวเกาหลีใต้นะฮะที่เขามีผลงานนะฮะ The Wailing นะฮะเป็นแบบ ภาพยนตร์เกี่ยวกับแบบหนังสยองขวัญเหมือนกันนะฮะมานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยนะฮะรวมไปถึงนะฮะคุณเต๋อชันชวิตของเรานั่นเองนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทีมเขียนบทในครั้งนี้ด้วยนะฮะทีนี้ก่อนที่จะไปพูดคุยกันในส่วนของเนื้อเรื่องต่างๆเดี๋ยววันนี้น้องพลอยมาอยู่กับเราอีกแล้วเดี๋ยวสวัสดีน้องพลอยกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยได้ดู teaser หรือยัง
ดูแล้วค่ะวันนี้เลยสดๆร้อน
จริงๆเราได้ดูไปพร้อมๆกันนะฮะถ้าเกิดใครที่อยากจะดูก็สามารถไปดูความหลอนของทาง GDH กับ teaser ตัวนี้ได้นะพิมพ์เข้าไปเลยว่าร่างทรง GDH นะขึ้น teaser มาประมาณสัก1นาทีครึ่งโดยประมาณนะฮะก็จะได้เห็นความหลอนกันทีนี้มา spoil เรื่องนี้ให้น้องพลอยฟังก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาแบบพูดคุยกันในเรื่องของความสยองขวัญของเรากันด้วยอ่ะนะฮะเรื่องราวของร่างทรงนะฮะใน teaser ที่เขาบอกมานะฮะเป็นเรื่องของการแบบ พาผู้ชมไปติดตามเรื่องของการสืบทอดทายาทร่างทรงของครอบครัวหนึ่งในภาคอีสานของไทย ซึ่งมันจะได้เห็นใน teaser แหละว่ามันจะมีรูปแบบแตกต่างกันหลากหลาย ในประเทศไทยนะแล้วก็ผู้กำกับอย่างคุณโต้งเองเนี่ยและทีมเขียนเนี่ยถึงขั้นนะฮะต้องออกเดินทางไปตามต่างจังหวัดนะแล้วไปพบร่างทรงที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยมากกว่า30คนทั่วประเทศนะและใช้เวลาในการ research เนี่ยถึงใช้เวลาเนี่ย1ปีเต็ม นะครับเพื่อมาพัฒนาในส่วนของบทภาพยนตร์และถ่ายทอดทุกแง่มุมนะครับความเชื่อและความลึกลับของร่างทรงให้ออกมาอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองนะฮะก็ต้องแบบปรบมือให้กับความแบบ การทำงานอย่างแบบเต็มที่เพื่อที่จะถ่ายทอดออกมานะฮะแล้วต้องบอกว่าเรื่องราวร่างทรงเนี่ยในประเทศไทยจริงๆตั้งแต่ภาคเหนือลงมาถึงตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต้องบอกว่าเข้มข้นมาก
ใช
แล้วใน teaser เห็นไหมว่ามันจะมีหลากหลายประเพณีวัฒนธรรม
่ เยอะมาก
ที่เกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าทรงที่เป็นแบบ พิธีกรรมหรือว่าจะเป็นในลักษณะของการที่เหมือนผีเข้า
อืม ใช
เน่อะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเน้นไปเรื่องของพิธีกรรมต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของความหลอนเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณเกิดขึ้นใน teaser ด้วย
ใช่
เนาะทีนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องตัวนักแสดงนำก่อนเห็นบอกว่าเป็นนักแสดงละครเวทีคือต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆถ้าเป็นแบบบุคคลที่รู้จักเลย well known เลยเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่เห็นน้องพลอยบอกว่าในเรื่องนี้เองจริงๆมีตัวนักแสดงที่เขาบอกว่า
ใช่ใช่
เคยทำงานด้านนี้มาแล้วทำแบบพวกละครเวทีมาแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือลองไปอ่านมาอะไรเงี้ยก็มีคนพูดถึงคนที่เป็นนักแสดงนำคนที่อยู่ที่หน้าปกโปสเตอร์เลยเป็นคุณป้าคนหนึ่ง
อ่า จ้ะ
ถ้าเราว่าน่าจะมีคนเคยคุ้นหน้าเขาแหละจากแบบละครอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้เล่นบทนำมาก
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเอ็กซ์ต้าเลยว่าไป
เรา ใช่แล้วก็เลยไปหามาก็มีคนบอกว่าเขาอ่ะเออเคยเล่นหนังมาก่อนจะไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่คือแบบเล่นแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถแบบเข้าชิงรางวัลได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เขาเป็นนักแสดงละครเวทีด้วย
อืม
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยน่าดูแล้วก็นักแสดงในถ้าในเรื่องที่เห็นคือเขาหานักแสดงได้แบบ นึกว่าคือมันดู real อ่ะมันดู real จนแบบ
ใช่ เรารู้สึกว่าแบบบางทีบางเขาเรียกอะไรถ้าละครไทยอ่ะบาง่ทีตัวละครกับ
ใช
location ไม่ match กันเลยคือไม่ได้ไปด้วยกันเลยแต่พอมาดู
ใช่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 
teaser เรื่องเนี้ยเรารู้สึกทุกอย่างมันดูกลืนกันไปหมดเลยอะ
ใช
กลืน่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบทำให้ทุกอย่างดูแบนราบนะมันทำให้เรารู้สึกมัน real
ใช่ใช่
มันจริงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
เรารู้สึกเหมือนเราตอนแรกเราดูครั้งแรกเรายังคิดว่ามันเป็นละครซีเออภาพยนตร์ที่ถ่ายขึ้นใหม่หรือว่าเป็นสารคดีเรียลลิตี้หรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าแบบ mood มันได้มาก
มูดมันเหมือนเกิดขึ้นจริงแล้วเอากล้องอะไป candid มาใช่ไหมความรู้สึก
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยใช
แต่ทีนี้เนี่ยเราอันนี้เราคุยกันเองเนาะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมกับทางเกาหลีใต้เนาะที่จะทำตัวซีรีส์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปปล่อยที่นู่นก่อน
่ อืม ใช่
น้องพลอยมองว่าคนต่างชาติอะเขาเรียกอะไรเชื่อหรืออินกับเขาเรียกอะไรวิญญาณหรือว่าผีอะพูดตรงๆหรือร่างทรงในประเทศไทยยังไง
อินเหรอ นี่คิดว่าในบรรดาหนังทั้งหมดแบบหนังผีอะนี่ว่าหนังผีไทยเป็นอะไรที่
อืม
ที่มันน่ากลัวที่สุด
อันดับต้นๆเนาะเราก็รู้สึกคือผีไทยนี่มีทุกรูปแบบนะ
ใช่ ต้นๆใช่เรารู้สึกว่าอย่างผีที่อื่นอะเรามองว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นแนวแบบว่าปีศาจ
อืม จิ้งจอกอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ปีศาจศาสนา
อ่าใช่
ใดๆซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นไทยเราเคยไปเห็นแบบว่าอย่างชัตเตอร์อย่างเงี้ยเขาก็ดังที่เกาหลี
อ่า ใช่ต้องบอกว่า
ใช่ไหม
มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากสำหรับเรื่องชัตเตอร์
ใช่เราเคยดูแบบซีรีส์แบบน่ะเราติ่งไอดอลหลายๆคนอย่างเงี้ยมันก็เคยมีคลิปที่แบบไอดอลมานั่งดูชัตเตอร์หรือนั่งดูซีรีส์ผีของไทยแล้วเขาก็อินเขา
อืม อืม
เขาอินทั้งที่มันเป็นภาษาไทยอะ อ่านซับเหมือนตอนเราดูหนังแบบหนังต่างชาติแล้วก็ต้องอ่านซับแต่เขาอินมากเลยนะแล้วเขาก็กลัวรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น
อืม แล้วดูซับ เนาะ
ในประเทศเขาน่าจะไม่ค่อยมีหนังผีแนวนี้อะแนวไทยคือหนังผีไทยมันมี signature บางอย่างที่มัน
ที่มันทำให้คนรู้สึกอยากติดตามเนาะ
ใช่มันไม่เหมือนใครยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
มันเป็นผีที่ลึกกว่าผีปกติ
ใช่
เรารู้สึกว่าผีเนี่ยของประเทศไทยทำออกมาและถ่ายทอดออกมาได้รู้สึกแบบน่ากลัวจริงๆอ่ะ
มันรู้สึกมันใกล้ตัวมากกว่า
อ่า
เพราะอย่างสมมติว่าอ่ะหนังผีเกาหลีเราเคยดูผีเกาหลีอ่ะออกมาแล้วก็รู้ว่าเป็นผีแบบ
ผีบล็อกตาดำอะคิดออกปะ
เออใช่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 
แล้วก็เส้นเลือดที่โดนวาดขึ้นมาที่ดูไม่จริง
ใช่มัน ดูเป็นปีศาจดูเป็นแบบ
อ่ะดูเป็นปีศาจมากดูเป็น demon อ่ะเขาจะพูด
ใช่ใช่
demon เป็นปีศาจ
อืมก็เลยดูแบบไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยนะเพราะเรารู้รู้อยู่แล้วว่าสมมติว่าเราเจอผีเราจะไม่เจอผีแบบผีเกาหลีอ่ะ
อ่า
ใช่แต่ถ้าเกิดผีไทยอย่างเงี้ยอ่ะผีกูเจอคนผีที่ฉันเจอผีไทยนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมผีเกา
นะครับแล้วในเรื่องเห็นเมื่อกี้เราคุยกันมีอยู่ช็อตตอนก่อนจะจบของตัว teaser ที่แบบเป็นภาพเหมือนแบบกล้องวงจรปิดในบ้าน
อ๋อ ใช่
ซึ่งถ้าเกิดใครมีบ้านต่างจังหวัดจะคิดภาพออกกับการที่เราจะมีบันไดเดินขึ้นชั้นส่องแล้วบันไดนั้นก็คือจะไม่จะมีรู
ใช่ ใช ใช่มันจะมีรูว่างๆต้องรีบวิ่งเพราะว่ากลัวใครจะมาจับขา
มันจะมีช่องระหว่างบันไดในการเดิน คือ เออสมัยเด็กๆก็คือ
ใช
ปิด่ไฟแล้วต้องรีบขึ้นชั้นสองแล้ว
ใช่ไม่กลัวตกบันไดนะกลัวผีจับขา
อะไรอย่างเงี้ย เอาไม่กลัว แต่เดี๋ยวผีจะมาจับขา
ใช
แล้วปรากฏว่าเนี่ยเขาเอาอะไรที่มันเป็น
่
moment ในสมัยเด็กอะ
ใช
เอามาใช้
่
แล้วมันก็เหมือนมีในลักษณะของเหมือนแบบมีผีอยู่ใต้บันไดแล้วให้คุณมองจากกล้องวงจรปิดนั่นเอง
อื ม
มันเหมือนทำให้เรารู้สึกแบบภาพมัน flashback กลับมาเออมันใกล้
มันใกล้ ใช่มันใกล้ตัวเรามากเลยอ่ะ
มันใกล้มาก เพราะต้องบอกว่าผีบ้านเราออกมาทุกมุมนะ
ใช่ อุ๊ยอุ๊ยจริง
ไม่จะช่องแอร์ไม่จะวันใต้เตียง
จริงค่ะ
มันเป็นคือจุดที่ทุกคนน่ะ เหมือนแบบคิดอยู่แล้วในจินตนาการ
ใช่ว่ามันน่าจะมีทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำ
มันจะต้องออกมา อย่างเช่นเราเข้าห้องน้ำแล้วเรากำลังจะอาบฝักบัวแล้วเราต้องหลับตา
ใช่ตอนที่เราสระผม
เอาละผีต้องมาละ อ่ะละหนังไทยทำละ
ใช่ใช่ใช่
เนอะมันแบบมันมีการทำ research จากความแบบ pain point ของคนในการคิดถึงว่าเอ๊ะผีจะต้องโผล่มาช็อตไหนบ้าง
ใช่มันทำให้เราอินเพราะว่ามันใกล้ตัวก็เลยรู้สึกว่ามันคงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนังไทยหนังผีในไทยใช่ประสบความสำเร็จ
มันยิ่งทำให้อินแล้วคนรู้สึกว่าแบบคิดตามถูกไหม
ใช
ทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นการถ่ายทอดเรื่องของทายาทร่างทรง
่ ใช่
ร่างทรงมันเป็นในลักษณะของคนปกติเนี่ยแหละแต่มีการแบบเชิญร่างเข้ามาหรือโดนร่างเข้ามาซ้อนตัวอันนี้เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวไหมของน้องพลอย
อืม เคยเห็นตอนอันนี้คือแบบลางๆตอนสมัยเรียนนี่
ครับ
เคยเรียนแบบว่าคณะเกี่ยวกับศิลปกรรม
อืม
การแสดงใดๆอย่างเงี้ยแล้วจะมีวันครอบครู
จ้ะ ครับ
แล้วเขาก็จะมีการแบบว่ามีวันวันหนึ่งอ่ะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาจะเขียนหน้าที่มหาลัยอะค่ะแบบที่หออะไรเงี้ยเขาจะแปะหน้าเลยว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรม มีวันหนึ่งเลยอะที่เขาคนเขาจะแปะว่าห้องนี้ไม่มีเด็กศิลปกรรมอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าจะมีแบบครูมาประทับร่าง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพิธีที่แบบไหว้ครูแล้วก็พอสวดสวดไปก็จะมีแบบเพื่อนที่มีองค์ลงอะ
อืม
มากรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆมันก็ยังเป็นสิ่งที่ ค้างคาอยู่ในใจเราเหมือนกันว่า
มันคือเรื่องจริงหรือเป็นอุปทานที่เขารู้สึกอินกับเหตุการณ์นั้น
มันคือเออ มันคืออะไร ถ้าเรารู้สึกว่าเออ เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัว
อืมๆๆ
มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยมีพี่ที่รู้จักไอ้ยพี่เป็นญาติกันเขาเคยโดนผีเข้า
จ้ะ ครับ
ใช่ผีเข้าเป็นเดือนเลยอะ
อืมโอ้โฮ
อยู่ ใช่เหมือนกับเขาไปทำอะไรจอมปลวกอะไรสักอย่างแล้วก็แบบผีเข้าอยู่เป็นเดือนแล้วเราก็ไปที่เจอที่นั่นแล้วเราก็เจอ
ครับ
ตอนเราไปหาเขาที่บ้านหลังจากที่แบบเขาแบบโดนเข้าไปประมาณเดือนนึงแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
อืม
วิญญาณที่อยู่ในร่างพี่เราคือก็อยู่แบบเหมือนอยู่แบบ ปกติมากเลยเลยเขามาถามไอ้ร้านทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งง <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่า มัน
ต้องไปเนี่ยนะ ต้องไปทำแบบไอ้นี่แล้ว Ghost Lab แล้วทำห้องทดลอง
เออ
ว่ามีจริงหรือเปล่า
เริ่มเข้าใจความรู้สึกของคุณหมอสองคนนั้นแล้วว่าทำไมถึงไปทำ
เออ <chuckles> คุณหมอ นะครับว่าทำไมถึงอยากที่จะ find out ว่าผีมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าจากเหตุการณ์
ใช่ใช่ใช่ ทั้งที่ ทั้งที่แบบเราเจอนะแต่เราก็ยังมีความแบบเอ๊ะ ใช่ใช่ไหม